สวัสดีครับพบกับเราวันนี้นะครับกับผมแอดมินเบียร์วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ Studio เล็กๆกันให้ดูนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราต้องทำที่เราต้องใช้ใช่ไหมครับ วันนี้มาดูกันเลยครับ ในส่วนแรกนะครับที่เราต้องมีเลยนั่นก็คือการเป็น Studio เราก็ต้องมีไมค์อย่างผมใช้เจ้าตัวนี้ครับ Bm-800 เป็นไมค์สีทองสวยงามครับ แล้วก็เมื่อมีไมค์นะครับก็ต้องมีสายไอ้ที่ผมซื้อมาเขาก็มีสายแถมให้ครับ นี่ครับแต่มันเป็นไฟแบบ เป็นสายแบบ มันก็ถือว่าดีนะครับแต่สำหรับผมไม่ได้ใช้ครับตรงนี้ผมจะใช้เป็น XLR แทนเพราะว่าต้องต่อเข้า ต้องต่อเพื่อเอาไฟเลี้ยงนะครับผมจาก mixer ก็พูดถึง mixer แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เลย นี่ครับ mixer เพิ่งถอยมาใหม่เลยโอ้ mixer ตัวนี้นะครับก็ถือว่า โอเคครับเราเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กๆก่อนไม่ต้องไปยิ่งใหญ่เราก็เลยใช้ mixer ตัวนี้นี่มี2 channel เห็นไหมครับก็เป็นตัว XLR เอ้ยเขาเรียกอะไรนะนั่นแหละครับน่าจะใช่ <laughs> นั่นแหละแล้วก็ไอหัวตรงนี้นะครับก็สามารถจ่ายไฟ phantom ได้ด้วยเราก็เลยซื้อสายมาแต่พอดี ซื้อมาผิดหรืออะไรนิดหน่อย <laughs> ได้สายแค่นี้เองแต่ก็โอเคครับ <laughs> มาถึงตรงนี้นะครับ เมื่อมีอะไรเป็น Studio เราก็อัดเสียงใช่ไหมครับเราก็ต้องมีเดี๋ยว พื้นที่ไม่พอครับ เราก็ต้องมีนี่ ทำทาง โน้ตบุ๊กนั่นเองครับการที่จะอัดเสียงหรือทำอะไรได้เราก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ PC สำหรับผมมีโน้ตบุ๊กผมจะใช้โน้ตบุ๊กนะครับ มาเดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์กันไปหมดแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวขาดอะไรอ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคือสาย พวกสายพวกนี้นั่นเองเราต้องมีสายต่อด้วย โอ้ลกลุงลัง <laughs> เราต้องมีสายต่อด้วยนะครับนี่สายเพียบเลย มาเราก็จะมาสอนให้ดูกันเลยว่าเราจะใช้อะไรมั่งทำยังไงมั่งมาเรามาดูกันเลยดีกว่ามาที่ส่วนแรกนะครับส่วนแรกเราก็จะเริ่มด้วยการต่อจาก ทำ mixer ครับ ส่วนแรกคือเราจะเริ่มต่อกันที่ mixer นะครับ ต่อที่ mixer ต่ออะไรเราก็ต่อ Input ก่อนสิครับ Input ในที่นี้ก็คือไมค์แล้วนั่นเองเราก็ต่อสาย XLR นี่หัวแบบนี้เสียบเข้าไป ทำ เสียบแล้วหัวนี้ก็คือต่อไมค์เรานั่นเองครับไมค์ นี่ครับนี่จะใช้เป็นไมค์ตัว Bm-800 นะครับแต่ Bm-800 มันคือไมค์คอนเดนเซอร์ครับเลยเรามีขาตั้งครับ ปั๊บเราเองก็มีตัว shock mount เสียบเข้าไปดูด้วยนะครับว่าสัญลักษณ์อยู่ทางไหนอยู่ทางนี้ โอเคจะได้รูปทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขาตั้งอีก ชึบ เดี๋ยว ปั๊บ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งเราก็ต้องใช้นี่ในการหนีบ หนีบกับโต๊ะหนีบไว้ตรงนี้แล้วกัน ล็อกให้แน่นนะครับเรียบร้อยเมื่อล็อกแน่นแล้วก็นี่เลยครับขาตั้งชำชำชำนี่ชำชำ ไปเราก็เสียบขาตั้งต่อ และนี่ก็เป็นเจ้าตัวขาตั้งนะครับฟึมมีหัวออกมา นิ้วก็พอดีไปโดนมีดบาดนะครับเป็นแผล ฉกรรจ์อันองอาจ แล้วก็หมุนเข้าไปโอ้ยแทนที่ผมจะ หมุนตอนไม้ออกก่อนนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เป็นไม้ผมต้องอึดและทน <laughs> เกี่ยวกันไหมโหลายทบเหลือเกิน ตอนนี้ก็แน่นแล้ว ก็ปรับทรงสักหน่อยโอเค แล้วท่านผู้ชมเห็นในแนวนี่โอเคครับได้ไม้แล้ว อุ้ยขึ้นหน่อยสิ ชื่อ นี่ก็คือไม้นะครับ แผนกล้องไปหน่อยโอเคไม้แล้วเราก็ต่อ input เข้ากับไมค์ของเรา จื้อนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนการต่อ input มาขั้นตอนต่อไปคือ output ใช่ไหมครับ ปั๊บ output ของเราเห็นไหมครับมันจะเป็นรูแจ็คนี่2รูนี้คือซ้ายกับขวาเห็นไหมครับ รูนี้ มันเป็นรูแจ็คครับซึ่งสายที่เราต่อเข้าคอม นี่มันเป็นหัวงี้ นี่หัวงี้ แล้วก็หัวงี้ นี่คือต่อเข้าคอมจึ๊กจึ๊กนะครับโอเค แล้วหัวนี้ครับ ต่อเข้าตรงนี้ครับไม่ใช่ครับตรงนี้คือ input นะครับงั้นลองต่อ output เราจึงต้องมีหัวแปลงครับ ฟึ่งหัวแปลงตัวนี้นี่ต่อสาย AV เป็นแจ็คเห็นไหมครับก็เสียบเลือกข้างใดข้างหนึ่งครับป๊าบเสียบเข้าไปจึ๊กเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มา นี่เอาสายนี้เสียบเข้าไป ชื่อ โอ้ยโอ้ยไฟจะช็อตไหมเนี่ย <laughs> จึ๊กเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับและอันเนี้ยครับ หัวหาหัวแป๊บนี่ครับหัวเราก็เสียบเข้ากับคอม ปั๊บคอมเอาไว้ตรงช่วงนู้นแล้วกันนะโอเคซ้ำ ชึ <laughs> ปั๊บกระเถิบมาหน่อย พระเอกมาแล้ว <laughs> นั่นก็คือการต่อเข้าคอมนะครับ ปั๊บนี่เลย นี่เป็นโน้ตบุ๊กของเราตัวนี้ไว้ข้าง นี้ โน้ตบุ๊กเรามา โอเค โกเฮลอย่างสวยครับ <laughs> ชื่อโฟกัส โอเค แล้วเมื่อได้แล้วนะครับ ก็เอาไอหัวนี้ครับ ต่อเข้าช่องไมโครโฟน ไมโครโฟนเดี๋ยวเบาแสงครับ โอเค ต่อเข้าช่องไมโครโฟนเลย จึ๊กนี่โน้ตบุ๊กผมมันโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าครับ มีอยู่แล้วครับ <laughs> นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือการต่อเข้า Studio ง่ายๆครับผมไม่มีอะไรยากเลย นี่ก็ต่อ Input XLR ตรงนี้ แล้วก็ต่อนี่2ตัว ส่วน พูดถึงไม่ได้เลยครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับกับเจ้า mixer กลับมาที่ mixer อีกครั้ง แทม mixer นะครับ ก็จะดูให้ดีนะครับ การใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยง 48 โวลต์นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยงผมก็มีอยู่นี่ เวลากดก็จะมีไฟขึ้นมาเห็นไหมครับเป็นไฟ โอ้ แล้วก็เวลาปิดเดี๋ยวไฟก็ดับ อันนี้คือการบอกว่าเราจ่ายไฟ phantom นะ มาแล้วเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ เวลาต่อเข้า mix เป็น Studio จะเป็นยังไง ไปเลย
<coughs> ชุดเครื่องไฟพร้อม 1 2 3นี่ก็เป็นเสียงจากเจ้าชุดนี้นะครับ Studio ย่อมๆของเราโหถือได้ว่าไม่ได้อะไรยุ่งยากแค่ไมค์ต่อเข้า mixer แล้ว mixer ต่อเข้าคอมพิวเตอร์แค่นี้เองครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เราจึงต้องเปิดไฟเลี้ยงให้กับเขาคือไฟ phantom นั่นเอง ถ้าไม่งั้นเสียงไม่ดังครับโห ถือว่าโอเคครับเสียงจะได้ยินว่าโอ้โหมันเก็บเสียงหมดเลยเพราะว่าห้องผมเป็นแค่ห้องธรรมดาครับยังไม่ใช่ห้องเก็บเสียงโอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ใช่ห้องเก็บเสียงนะครับ ก็ถือว่าโอกาสหน้าเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับนี้โหนี่สำหรับชุดนี้ก็ไม่ได้แพงครับ นี่ mixer ของเรา 1,300 บาทกับไมโครโฟนก็ 1,300 บาทตีไป 3,000 ครับ ซื้อ accessory ซื้ออะไรพวกนี้ด้วยโอ้โหราคาคุ้มไม่มีคุ้มกว่านี้แล้วครับสำหรับการทำ Studio ของเราจะอัดเสียง cover เพลงอยากจะทำทุกสิ่งเห็นไหมเสียงยัง <laughs> ถือว่าโอเคไหมครับสำหรับผมพอใจครับ mixer ตัวนี้อะไรโอ้โหโอเควันนี้ขอจบไปเพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ดูและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความประทับใจกับเราเฮ้ย ไอ้นี่มันเก่งว่ะเฮ้ยผมแอดมินเบียร์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเฟซไว้ให้ข้างล่างนะครับมีอะไรสนใจทักทายมาได้ครับอยากจะส่งของมาให้เรารีวิวจัดไปครับ อยากมากครับอยากรีวิวแต่ของไม่มีให้รีวิวครับ <laughs> ก็วันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากเพจ Hell Production เราไว้ด้วยนะเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย